พอเลือกตั้งปี 62 ก็ระดับ100กว่าละ พอเลือกตั้งปี 66 ก็เหลือ 141 ในขณะที่สร้างกระแสแลนสไลด์นะ
อืม อืม
ประกาศว่า
ค่ะ
310 เหลือ 141 มาครั้งนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่า 70 ก็เก่งแล้ว
โอ้
เพราะเนี่ยนะครับที่จะไปห้ามเลือด
ค่ะ
นะครับที่จะยกเครื่องความจริงก็ไม่ได้ยกอะไรเลย
ค่ะ
แค่เปลี่ยนเสื้อใส่สีขาวเปลี่ยนโพเดียมขึ้นมาใหม่ ถ้ายกเครื่องเนี่ยนะครับต้องเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรค
อืม
ซึ่งยังมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติของการเป็นสมาชิกพรรคด้วยนะ หรือแม้กระทั่งการยอมขอโทษในการตระบัดสัตย์ตั้งแต่ครั้งแรกในการข้ามขั้ว นะครับหรือไทยกัมพูชาหรือเรื่องนโยบายไม่เป็นไปตามที่ประกาศ ผมไม่เห็นว่ามีอะไรที่จะยกเครื่องและที่ยืนหน้าสลอนอยู่บนเวทีนั้น หลายคน นะครับผมเชื่อว่าย้ายพรรค
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเอาว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับจะหายไปครึ่งหนึ่ง ภูมิใจไทยเนี่ยเพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับที่เหลือก็ไปว่ากัน
ค่ะ
นะครับสเกลเป็นอย่างนั้นอย่างไรเนี่ยนะครับต่ำร้อยแน่นอน
อืม คุณจตุพรก็ไล่เรียงมาละตั้งแต่เป็นไทยรักไทยมาถึงพลังประชาชนซึ่งก็อยู่ในจุดที่สสมากที่สุดละ 377แล้วก็ค่อยๆลงมาก็ยังหลัก200
ครับ ครับ
หลักร้อยถูกไหมคะร้อยกว่าๆแต่ครั้งการเลือกตั้งครั้งหน้านี้ต่ำร้อย
ครับ ครับนี่จะเป็นครั้งแรก
ให้ถึง 70 เป็นครั้งแรกด้วย ท่านเสรีพิสุทธิ์มองยังไงคะทำไมพรรคเพื่อไทยถึงมาจุดนี้ได้มาอยู่จุดนี้ได้คะ
ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยไม่น่าจะเกิน50 เมื่อกี้คุณ
ค่ะ ตอนไหนการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเหรอคะอ๋อ
เนี่ยครั้งใหม่เนี่ยนะคุณจตุพรบอก70ใช่ไหม
70
ก็
ผมว่า
70ก็เก่งแล้ว
ไม่น่าจะเกิน 50 นะ
โอ้หายไปเยอะนะคะ
ผมไม่ได้ดูถูกเขาหรอกแต่ว่าพี่น้องประชาชนจะต้องคิด นายกรัฐมนตรีคนแรก ของ คุณทักษิณเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือของเพื่อไทยเนี่ยแหละ
ค่ะ
ติดคุก
อืม
ทุจริต
อืม
นะเยอะแยะเลย นี่ถ้าไม่ได้รับประทานอภัยโทษนะ ยังไม่ได้ออกจากคุกนะ ถูกไหมฮะยังอีกหลายปีแล้วเดี๋ยวมีคดีต่ออีกแล้วว่าหลังเขามาคุยกัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นน่ะ
อืม
ใครเป็นแทนก็เอาเครือญาติคุณสมชายมาเป็นแต่คุณสมชายโชคดีหน่อยนะครับเป็นได้ 3-4 เดือน
อืม
เลย ไม่มีความผิดอะไรยังไม่มีคดีแล้วตอนนั้นมันวุ่นวายใช่ไหม
เลยไม่มีคดีอะไร ค่ะ
แม้กระทั่งทำเนียบยังไม่มีที่อยู่เลยงานก็เลยไม่ค่อยได้ทำ
คุณสมชัยเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่เคยเข้าทำเนียบเลย
นะ
2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง
นะ โกงก็เลยยังโกงไม่ได้ถูกไหมแล้วมาคุณยิ่งลักษณ์ใครน้องสาวคุณทักษิณเป็นไง
คุณยิ่งลักษณ์ ค่ะ
ยังไม่ได้ติดคุกเพราะหนีไปก่อนถูกไหมแต่ก็ทุจริตทั้งนั้น
อืม
ใช่ไหมออกไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วมา เอาลูกสาวมา
อืม
เดี๋ยวก็ติดคุกอีกอ่ะ
อืม
คอยดูก็แล้วกัน